แอบพากย์มังงะ สวัสดีครับ แอบสะสมของเราวันนี้ จะมาเปิดการ์ดดราก้อนบอล Z นะครับ ที่แถมกับขนมโอเดนย่า เรามาดูความหายากของการ์ดกันก่อนนะครับ การ์ดหายากระดับพิเศษ เอส เอส อาร์ มีสองแบบ และการ์ดแบบพิเศษปั๊มทอง เอส อาร์ มีสิบห้าแบบ การ์ดแบบพิเศษ อาร์ มียี่สิบสองแบบ การ์ด วี ไอ พี มีทั้งหมดสิบสองแบบ การ์ดแบบธรรมดามีทั้งหมดห้าสิบแปดแบบ ทั้งหมดรวมหนึ่งร้อยเก้าแบบนะครับผม เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้ ขอแค่ เอส อาร์ ก็พอ <laughs> จะได้อะไรกัน ชึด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  เปิดมา ชอบ อือหือ ปุ๊บ โอ้ ได้เกลือเลยนะครับ วางไว้ก่อน ใบที่สอง ว้าฟุบ ชึบชึบชึบอื้อหือเกลืออีกแล้ว เกลือทั้งสองใบเลย เป็นทรังกับโกหังนะครับ ใบที่สามของเราจะเป็นอะไร ชึบ ปุ๊บเฮ้ย มีไข่ปลาว่ะ ไข่ปลา ไข่ปลา เป็นใครเนี่ย โอ้โห แก๊งจอมมารบูนี่ว่า ได้ไข่ปลามาหนึ่งนะครับ วางไว้ก่อน เอ้ย จะได้การ์ดทองไหมเนาะ เปิดน้อยแต่หวังการ์ดทอง <laughs> ชึบ เกลืออีกแล้ว ชึบ โงกุนซุปเปอร์ไซย่าสามนะ ตัวนี้เก็บไว้ก่อน อืม จะมีตัวดีๆให้เราไหมเนี่ย โอ้ยเกลืออีกแล้ว เฮ้ย นี่ ตัวนี้ ตัวนี้การ์ด ตัวนี้ปั๊มพิเศษหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็น การ์ด วี ไอ พี นะครับนี่ วี ไอ พี ศูนย์ห้า นะครับ โอ้โห ได้ วี ไอ พี ด้วย แจ่มเลย อย่างน้อยก็โอเค วี ไอ พี มีทั้งหมด สิบสอง แบบ ได้มาแบบหนึ่งแล้ว ชื่อ เราจะได้อะไร ปุ๊บ เกลือ เกลือและก็เกลือเค็มเฮ้ย แก๊ง เฮ้ยสวยนะเนี่ย ถึงจะเป็นการ์ด ธรรมดาก็แต่ก็สวยดี จืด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  เปิดต่อไปนะครับเฮ้ยเดี๋ยว <coughs> วูบวับวูบวับด้วย เฮ้ยวูบวับวูบวับ ไอ้ ได้ วี ไอ พี อีกแล้ว วี พี ศูนย์สี่ อันนี้ วี พี ศูนย์ห้า เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เก็บก่อน ลุ้นไอ้ วูบวับวูบวับนี้ก่อน เป็นชุบเฮ้ย โนซอ จอมมานบูกับ ก็โอเค วูบวับวูบวับ ได้การ์ด วี ไอ พี มาสอง ได้การ์ด วี ไอ พี มาสองแล้ว ถือว่าโอเคนะเนี่ยเปิดน้อยแต่ ขอหนักๆ <laughs> ปุ๊บบวกเฟือ ไปจอมันบูกับ โงกุนร่างสาม จุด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 เฮ้ยวืบบับอีกแล้วอะไรเนี่ยวืบบับบ่อยจัง เฮ้ยศูนย์แปดเหมือนกันไก่นี้เลยว่ะ ไอ้ซ้ำแน่นอนเลย ชึบเอ้ย วี พี สิบ นี้ซ้ำไม่เป็นไร ได้ วี พี สิบ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า วี พี สิบ ได้ วี พี มาสามใบครับ สุดยอด แค่นี้ก็พอแล้วเรา อันอื่นได้เกลือก็ ไม่เป็นไร ปึ๊บ no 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 โอ้ อืมเซลร่างแรก ทั้งสองใบเลย ชึบ ลุ้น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  ลุ้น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  โอ้ easy ธรรมดา นี่ก็ธรรมดา โอ้ได้ซ้ำไปแล้วจะได้ โกเทนมา อ้าวซองหมายเลขสิบ เจ็ดหมายเลขสิบแปด มีอะไรไหม ไม่มี มีเกลือ ปุ๊บเกลือโอ้ โอเคโอเค เปิดต่อไปนะครับ ปึ๊บ เอ้ยสงสัย จะได้แค่นั้นจริงๆเหรอเกลืออีกแล้ว เฮ้ยซ้ำ อืม ยังไงเนาะ ซ้ำอีกแล้วเนี่ย ปึ๊บอืม โงกุล หมายเลขสิบหก จะได้การ์ดทองไหมเอ้ย วี พี สิบ ซ้ำ วี พี ไม่เป็นไร จอมันบูครับผม วี พี สิบ เฮ้ยได้ วี พี มาสี่ใบแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น อืม อยากได้ เอส อาร์ นะการ์ดทอง จะมีบุญกับเขาสักใบไหม หมายเลขสิบเจ็ดครับ อันนี้ใครเนี่ยพ่อ พ่อฟิเซอร์หรือเปล่า แต่กากมากนะพ่อฟิเซอร์ ชิบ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 ปุ๊บ ปุ๊บ อืมเกลืออีกแล้วเกลือ จอมานบูครับผม บูร่างผอม อันนี้ซ้ำอีกแล้วจะหมดแล้วเนี่ย ไม่มีวุบวับวุบวับให้ตื่นเต้นเลย โงกุน โงกุนร่างสามกับโกเทนครูส โกเทนครูสของเรา ยังไงก็ซองโกเทนครูส ได้อะไรเนี่ยปึ๊บ เอ้ย เอ้ย อือหือ หมายเลขสิบหกหมายเลขสิบเก้ายี่สิบ เหลือห้าซองสุดท้ายแล้วครับ เราจะไม่ได้การ์ดทองเลยเหรอเนี่ย โงกุล หมายเลขสิบเก้า เดี๋ยวไอตัวนี้มัน สัมผัสแปลกๆ เก็บไว้ซองสุดท้ายดีกว่า เอาซองโกฮังเราก่อน ซองโกฮัง โกฮังให้เกลือแล้ว โกฮังให้เกลือจังเลยอืม ฟิเซอร์ และโงกุลนะครับ เราเปิดซองโงกุลซอง อืม จะได้เอ้ย วุบวับวุบวับ เฮ้ยวุบวับ เอา เทียนจินฮัง เดี๋ยวบูบับบูบับ สองสองแปด อันนี้อะไรสองศูนย์แปด สองศูนย์แปดครับ เจ็ดอ่ะไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำก็โอเคโอ้โหเทพเจ้ามังกรนี่ว่า เอ๊ะพี่เทพเจ้ามังกร เก็บไว้ อืมเบจิต้า ซองเบจิต้า ซองเบจิต้าอือ เอ้ยเกลือ โงกุล ร่างสาม นี่แหละซองสุดท้ายของเรา สัมผัสแปลกๆ สัมผัสแปลกๆแล้วมันจะได้อะไรเนาะฟุบ โอ้โหว่าสัมผัสแปลกๆซองหักนี่หว่า นึกว่าแต่ เกลือครับผม ทรังจอมันบู ผลประกอบการของเราที่เปิดมาทั้งหมดนะ นี่ก็ซองเกลือนะ เราเก็บไว้สะสม ให้ครบ แล้วก็ได้เราได้วุบวับวุบวับ ไข่ปลาหรือเปล่า สี่อัน แต่ ซ้ำหนึ่ง เทพเจ้ามังกร แก๊งจอมมารบู แล้วก็โงกุลปะทะกับบูนะ นี่แล้วก็มีการ์ดพิเศษด้วย การ์ด วี ไอ พี การ์ด วี ไอ พี นะครับได้ วี ไอ พี สิบ แล้วก็ วี ไอ พี ห้า การ์ด วี ไอ พี ห้า การ์ด วี ไอ พี สี่ ส่วนนี้การ์ด วี ไอ พี สิบ ซ้ำ ก็ เปิดทั้งหมดยี่สิบสามซองได้นี่ก็ โอเค โอเคโอเค ถือว่าผ่านผ่าน ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ